มากแล้ว ขณะนี้เลฟอร์เป็นตัวนำโลโบคอป คู่กับโลโบคอปที่ป้าย3ขณะนี้โลโบคอปผ่านมาเป็นตัวนำและบอลเป็นตัวที่2เชลซีเป็นตัวที่3ถ้าไปหนุ่มมาวินเจ้าพายุป้าย3ขณะนี้ เชลซีผ่านเข้ามาเป็นตัวนำละเชลซีเป็นตัวนำและบอยเป็นตัวที่2โลโบคอปที่3ถ้าไปพนมมาวินไปสีบอกทางตรงขณะนี้ เชลซีเป็นตัวนำขณะนี้เชลซีเป็นตัวนำและบอยเป็นตัวที่2เชลซีเป็นตัวนำและบอยเป็นตัวที่2หนุ่มมาวินเป็นตัวที่3เชลซีเป็นตัวนำระยะห่างและบอยเป็นตัวที่2ผลการแข่งเที่ยวที่5เชลซีหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1 นาที 0.38 วินาที เล็กฟอร์ออลหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1 นาที 1.49 วินาที หนุ่มมาวินหมายเลข3ชนะที่3เวลาวิ่ง1 นาที 1.86 วินาที